แค่เนื้อแค่นี้ก็ดูคุ้มกับราคาไม่เกิน400แล้วนะ
ใช่
คุณจะลืมมีอาหารอีสานไม่อั้นอีกนะไปครับ <laughs> เหลือไว้เขาอื่นบ้าง397
โอ้ยังถูกกว่าที่ผมคิดอีกนะ
ก็คือ 400ประมาณ400 397เน็ตแล้วก็เบียร์สดเพิ่มแค่109
อืม
บาท
อืม
ก็จะกลายเป็นแค่506 บาท
โอ้โคตรคุ้มโคตรคุ้ม
ปึ๊บ ไปครับหมดเลยนะไป อย่าแผ่วอย่าแผ่ว สวัสดีครับ COOKKIMAO ครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านแจ่วเฮงบุฟเฟ่อาหารอีสานแล้วก็แจ่วฮ้อนนะบอกเลยว่าร้านนี้ผมโดน ad แบบทะลุมิติอ่ะแล้วก็ได้ข่าวว่าเขาดังมากๆคนต่อคิวนี่คือแบบทะลุมิติดูโซนต่อคิวเขา เฮ้ยมันมีอะไรดีขนาดนั้นเลยวะ
ไม่เคยกินว่ะแจ่วฮ้อนบุฟเฟ่
แล้วเขาบอกว่าราคาเนี่ย300ต้นๆนะกินแจ่วฮ้อนเนื้อดีๆได้หมดเลยแล้วก็มีอาหารอีสานเป็นบุฟเฟ่ด้วยพูดเป็นเล่นไปนะคุณ
รวมหมดแล้วเหรอ
รวมหมดแล้วอยู่ในราคามา300ต้นๆนี่ผมมาเพราะ ad เลยนะต้องขอบคุณเจ้าของร้านมากที่ยิง ad ใส่ผมบ่อยสุดๆ <laughs> ว่ามันฮอตไหมแถวนี้
จะอยู่ไกลเหมือนกันแต่ต้องลองดูนะ
นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
ลำลูกกาคลอง 2
ต้องบอกก่อนว่าเรามาถ่ายงานแถวนี้พอดีนะแต่ผมโดน
อืม
ad นี่มานานแล้วก็เลยมาลองดูว่าร้านดังลำลูกกาคลอง 2เนี่ยจริงหรือเปล่าแจ่วเฮงครับไปดู
พวกขี้เมาอย่าแผ่วเอาเอา แจ็คเสียกันดีกว่านะเพื่อนไม่ต้องห่วงเลย ใส่ลายแสบลายแวะพาไป ที่รีวิววนไปอยู่ไหน
มาครับเจอแล้วครับคนยิง ad ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรนะครับ
ตีครับ
คุณตีนะครับคุณตีรู้ไหมว่าผมโดน ad คุณเนี่ยมหาศาลมาก
อ๋อเหรอครับ
ผมเห็น ad คุณเนี่ยคนต่อคิวคนพูดถึงความคุ้มค่ามีทั้งจิ้มจุ่มเนื้อมีทั้งอาหารอีสานคือไม่อั้นเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ในราคาเท่าไหร่นะเอาแบบเน็ตเลยดีกว่า
397ครับ
397เน็ตเลย
เน็ตเลย
กินอะไรได้บ้าง
ก็มีตั้งแต่แจ่วฮ้อนมีหมูมีเนื้อเนื้อออสนะครับเนื้อ
เนื้อออส
ใช่เนื้อโคขุนต้มตำยำทอด
เนื้อกล่องเปล่าวะ
<laughs>
<laughs> อ๋อหมายถึงว่าส้มตำยำทอดย่าง
ใช่ครับ
อาหารอีสานครบถ้วนเลย
ใช่ครับ
พูดเป็นเล่นในราคาไม่เกิน400เลยนะ
จริง ใช่397
กินไม่อั้นกี่ชั่วโมง
ไม่อั้นชั่วโมง45ครับ
เฮ้ยเขาโฆษณาเกินจริงเหรอวะแต่เห็นร้านคนเยอะมากเลยนะลองกินเลยไหม
ไหน ไหน
ได้เลย
เฮ้ยนี่ยังไม่เปิดไอ้ห่า
<laughs>
แล้วเก๊กฮวยไหมเก๊กฮวย
มีครับก็คือว่าเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยเรามีจัดโปรบุฟเฟ่เบียร์ด้วย
เฮ้ย
ใช่ครับ
มาถูกวันพอดีไอ้โป้งแต่บรรยากาศร้านก็น่าดื่มด่ำเลยนะ
ใช่ ถ้าบุฟเฟ่เก๊กฮวยเพิ่มคนละ109 บาท
ก็คือกินเก๊กฮวยไม่อั้นเลย
ไม่อั้นเลย
โอ้ยหมดเป็นถังนะ
ขอเอาเซตนั้นเลย
โอเคได้ครับได้ครับ
มาลุย เอาเลยไหม
เอาเลยครับ
เอาหาลงเลยมาครับมา มาครับหลังจากที่เรา สมมติเราจ่ายเงินปุ๊บเนี่ยเราจะได้แก้วมาเนี่ย ก็จะเป็น refill หมดเลยแจ่วสมุนไพร แจ่วน้ำปลามีผักสดนะนี่มาดูว่าในราคานี้นะคุ้มค่าแค่ไหน ดูดีไหม
โอเคนะ
ดูดีนะไม่ซีเลงนะมาดูสันคอหมู สวยอยู่นะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
หมูหมักเอาไหม
เอาไม่เอาไม่เอาไม่กินหมู
ไม่เอา สามชั้นนะเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยอันนี้ดูดีว่ะ
แต่ของเขาอะดูสะอาดสะอ้านนะดูแบบดูไฮโซนะเฮ้ยข้างล่างหยิบได้ป่าวะ
อืม อะไรอ่ะ
ต้องเพิ่ม109 บาท มาเนื้อแล้วว่ะ
อุ้ยน้องลายดูดีว่ะ
เฮ้ยเป็นเล่นไปนะคุณ ในราคานี้โอเคปะ
อืม
ผมว่าเฟี้ยวอยู่นะ นี่จะเป็นเนื้อหนอกนะอันนี้มีวุ้นเส้นมีปลาหมึกมีตับ
นี่เนื้อออสอ่ะ
นี่ เนื้อออนมาแล้วว่ะ เฮ้ยไม่น่าเกลียดนะเว้ยคุณ
ดูดีเลย
ยังอีกนะหมึกกรอบมีแมงกะพรุนมีเนื้อออสเตรเลียไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะแค่เนื้อแค่นี้ก็ดูคุ้มกับราคาไม่เกิน400นะ
ใช่
คุณจะลืมมีอาหารอีสานไม่อั้นอีกนะเมื่อกี้เขาบอกกี่ชั่วโมงนะ
2 ชั่วโมงปะหรือชั่วโมงครึ่งวะโอ้ยอิ่มแล้วแหละ
2 ชั่วโมงใช่ป่ะ แค่นี้ก็หนักแล้วนะคุณว่าอะไรอร่อยวะ
น่องลายดูดีว่ะเมื่อกี้
ต้องไล่ไปอีกหนึ่งไปครับ พอก่อนนะใจเย็นเติมได้เรื่อยไปครับ
ไปกันเลย COOKKIMAO เรามาทำครัวกัน โอ้ย สนุกไปกับพี่ไม่ซ้ำใคร สูตรไหนก็ง่ายจะทำดูกัน ใช่เลยไม่น่าเบื่อปวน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 ติดมาใส่
โอ้โห ไม่เยอะไปใช่ป่ะที่สั่งอ่ะ
กินหมดใช่ไหมเนี่ย
<laughs> อะไรนะ
กินหมดไหมเนี่ย
กูว่าไม่หมดไม่ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราก็มีทีมงานกินนะเดี๋ยวได้ข่าวอินเตอร์โอ๊ตจะมาด้วยเฮ้ยคุณผมคิดถึงอะไรรู้ป่ะสมัยก่อนจำได้ไหมเราไปกินกันอะ
อุ้ย อะไร
อะไรโพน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 อะ
ครก อ๋อแถวนวลจันทร์
แถวนวลจันทร์น่ะโพนโพนอะเบอร์นั้นเลยนะก็คือ
ปิ้งย่างอีสานครบ
มีอาหารอีสานครบส้มตำลาบน้ำตกก้อยย่างทอดครบหมดแล้วก็มีปิ้งย่างด้วยมีแจ่วฮ้อนด้วย เฮ้ยเท่าไหร่นะ400 อ่ะตีว่า400อ่ะ397เน็ตฟินอยู่ปะ
เออ ครบเครื่องแจ่ม
คุณว่าเราควรชิมอะไรก่อนปิ้งย่างหรือพวกอาหารสำเร็จก่อน
สำเร็จก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันเซ็งส้มตำก่อนเลย
ผิดทั้งหมดครับผมเราควรชิมนี้ก่อนครับผมบอกก่อนนะว่าที่นี่นะที่เป็นเก๊กฮวยบุฟเฟ่เพิ่ม109
อ้าว
บาทเนี่ยนะเป็นสดนะ
นี่ครับ
สดแล้วก็ยี่ห้อตัว B นะ ตัว B เห็นป่ะอ่ะ
บีแดง
นี่ ใครของผมพิเศษหน่อยเพราะว่าเบียร์กินไม่ได้นะเดี๋ยวซีเลง โอ้โห ชิวปะ
ๆชิล
ลำลูกกาฮะมาเอาอะไรก่อนนะ
ส้มตำก่อนไปเดี๋ยวมันเซ็ง
ส้มตำก่อนคือง่ายๆว่าคุณสั่งอาหารอีสานได้ไม่อั้นนะกดสั่งได้เลยที่ส้มตำปลาร้านะ เขาก็เสิร์ฟมาแบบจานโอเคนะไม่ได้ใหญ่เกินไป
รสจัดหน่อยวะ
ไม่หวาน
อ่า
อร่อยไม่หวานเด็กอ้วนนะครับทั้งหลาย3 ชั้นทอดน้ำปลาก็มี เอาแบบไม่ต้องจิ้มเลยนะนี่ผมกินไม่อั้นนะ เฮ้ยอร่อยว่ะรสชาติเหมือนที่ผมทำเลยอะ <laughs> เนื้อตุ๋นเขาบอกเขาไม่ธรรมดาเหมือนกันไอ้เหี้ยร้านอย่างนี้มีเนื้อตุ๋นด้วยเหรองงปะ ทำไมต้องจิ้มนะ
อย่างนี้เราสั่งมาแล้วใส่ไว้ในแจ่วฮ้อนได้ป่ะแล้วตุ๋นเนี่ยเออฟินเลยนะเออเข้านะเอาเรื่องเลย
สบายใส่เลยไหม ใส่เลยไหมเอาใส่เลยโอ้โห
โอ้โห
ฟินเนื้อตุ๋นในแจ่วฮ้อนก้อยกล้าไหมท้องไส้เป็นไง
น่ากิน น่ากินอยู่
มึงกินดิ <laughs> ต้องบอกก่อนนะผมไม่ค่อยถูกกับเนื้อดิบเท่าไหร่นะ
นี่ลองให้
ฟินไหม
รถกรุงเทพหน่อย
ปรุงเทพหน่อย นี่ดู
ข้าวโพดทอดป่ะ
ข้าวโพดทอด มาเรียกตำข้าวโพดทอดนะ เฮ้ยจริงๆเขาวาไรตี้นะคุณว่าไหม
อืมดี
โอ้โหยังไม่หมดอีกว่ะ เข้าโซนเด็กอ้วนเลยนะนี่ไส้อ่อนทอด ไอ้เหี้ยโคตรน่ากินจิ้มแจ่วหน่อย ไปครับ
ไปย่าง
ตามมาติดๆคุณเชื่อไหมว่าเป็นเมนูที่ผมชอบมาก ตั้งแต่เป็นเกาผมก็ไม่กินเลยอันนี้กินเมื่องานนะได้อยู่พรุ่งนี้เป็นไง
เรียบร้อย
เดินไม่ได้ ไปครับ นี่ในรอบปีเลยเนี่ยกลัวไหมไม่กลัวครับไปครับ ไส้เขาไปตุ๋นก่อนเลยไม่นี่เลย ก็คือไม่เหนียวเลย มาได้ครึ่งทางไม่ถึงครึ่งทางนะผมว่าดีมากเลยนะมีคอหมูย่างด้วยถ้าเกิดไปที่อื่นคอหมูย่างนี่จานเท่าไหร่ละ
100 กว่าบาทแล้ว 100
เป็นร้อยอันนี้กินไม่อั้นนะจิ้มเข้าไปเลย หมับเขาให้ ไปครับ
จิ๋วกุย
ปีกไก่เอ้ย
ทำไมจิ๋วกุยไม่มีปีกอ่ะ
มีปีกเต็ม
อ่า
มีปีกไก่ทอดไม่อั้นเหมือนกันเด็กๆมาพาลูกพาหลานมาก็ได้ใช่ป่ะ
อืม
ไปครับ ไปพอละอิ่มแล้วครับ <laughs> เฮ้ยแต่พอ
แค่นี้ก็เริ่มฟินแล้วนะ
จริงๆพอเรามากินในเรื่องอาหารอีสานนะ มันเหมือนอิซากายะนะมันเหมือนแบบ บ้านเราอะกินอย่างเงี้ยเวลาดื่มนะ
ใช่
รสจัดกินเล่นอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีตำเส้นเล็กด้วยดูดิที่ขายในร้านผมอะแพงๆอะกินที่นี่นะไม่อั้นนะขออนุญาตไม่กินเส้นเล็กนะกินแต่กากหมูกับนี่แล้วกันนะจะได้ไม่อิ่มมากเฮ้ย ไม่ใช่มีแค่นี้นะสั่งมาไม่หมดโต๊ะไม่พอ มีสั่งอีกเยอะแยะมากมาย
จริงก็หลากหลายอีสานครบเครื่องแหละ
ครบเครื่อง เข้าคอหลักไหม
มาเอาซะหน่อย
เมนนะเอาเมนนะคุณว่าเนื้ออะไรดีวะตอนนี้
นี่ก่อนเลยเข้าอันนี้หมูอันนี้เนื้ออันนี้น่องลายปะ
คุณว่าเราลองน่องลายเลยไหม
น่องลายก่อนเลย
น่องลายดูถ้าจะแบบสีสันน่าจะโอเคนะลองดูนะจุ่มไป เอาแบบละเลือดละเลือดพอนะ
เนี่ยฉ่ำได้แล้ว
กำลังเลือดโอ้โหดูดิ ไปครับ ขออนุญาตจิ้มก่อนนะแต่ว่าขาที่แต่ว่าขาคุณดู จิ้มไปเลยครับปึ๊บ โอ้โหดูดิ ไปครับ พูดได้บางอย่างนะ ตอนแรกคิดว่าจะเหนียวเพราะราคาเท่านี้นะมีโอกาสไหมที่จะเหนียวนะไม่เหนียวเลย
อืม โอ้โหแล้วเครื่องดื่มมารัวๆสดชื่น
แล้วรสชาติมันจัดจ้านไงคุณเข้าใจใช่ไหมมันก็เลยแบบ
ไหนคุณลอง
สดชื่นอ่ะ
เนื้อตุ๋นดิ
เฮ้ย นี่ดู
โอ้โห
โอ้ย
เนื้อตุ๋นแจ่วฮ้อนว่ะ
ไม่ต้องจิ้มเลยผมว่านะผมคิดว่าไม่ต้องจิ้มนะแต่ต้องอะไรไม่รู้ไหมต้องเป่า <laughs> รอหนึ่งเขาไม่ได้มีแค่เนื้อนะครับผมบอกก่อนนะหมูเบคอนเขาก็มีนะ ทะเลเขามีไหมมีเป็นพวกปลาหมึกแห้ง
มีไม่พบ หมึกกรอบ
ไม่กล้ากินเลยร้อน ละลายไปเลยจิ้มได้ไหมหมูไหม
เบคอนไหมล่ะหรือหมูเลย
เบคอนไหมอันไหนเบคอนวะ
นี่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 เบคอน
ลองเบคอนนะ ผมได้ถามว่าเบคอนที่นี่เขาทำเอง
หมดลมควันด้วยป่ะเสียงเงี้ย
รมควันทำเองอ่ะลองย่างนะ
ไป
โอ้โห
โอ
ความชา
้
ผมย่างให้คุณด้วยชิ้นหนึ่ง โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวผมอยากกินเนื้อออสว่ะเดี๋ยวผมดูเนื้อออส
เหมือนเขามีทั้งมันหมูแล้วก็มีเนยด้วยนะมาการีนป่ะอันเนี้ย
แล้วแต่จะกิน
อืม
เนยมาการีนก็ได้ถ้าเกิดมาการีนก็คือโคขุนเลยนะ
เออ
<laughs> ผมไปขอชิมเนื้อออสหน่อยนะ อยู่ไหนเอ่ยนี่เนื้อออส ย่างเนื้อออสไปด้วยเลย ไปครับ
นี่เนื้อได้แล้ว
400เน็ตถ้าเพิ่มอีก109 บาทได้กินเก๊กฮวยไม่อั้น คนอยู่รังสิตนะหรือว่าแถวนี้เขาไม่เรียกรังสิตใช่ป่ะ
ลำลูกกาลังก็รังสิตแหละหลังเซีย
แถวนี้ลำลูกการังสิตนะ ถ้าขับมาเลยผมว่าคุ้มอยู่ขับมาเท่าไหร่
1 ชั่วโมง 45 นาที
ว้ายนะ
เครื่องดื่มกับของกินนะ
อ๋อหมายถึงว่ากินได้1 ชั่วโมง 45 นาทีเฮ้ยผมว่าผมฟินนะ
ใช่ ก็ตก 500 พร้อมเบียร์คุ้มนะ
ว่าดีไหมแล้วเนี่ยเขาเข้าใจคนกินส้มตำนะมีหมี่ลวกให้ด้วยนะคลุกเบคอนนะคลุกน้ำมันเบคอนนะโดยรวมคุณว่าไง
เยี่ยมเลย อืม ผ่านอยากมีแถวบ้าน
ผ่านผมว่าขยายสาขาได้แถวบ้านนะเฮ้ยผมกินเนื้อก่อนได้ป่ะเพราะเนื้อมันกินไม่สุกไง
ไปไป
เนื้อออสเตรเลียอันนี้เป็นแบบย่างนะ ไปครับ ปึ๊บ ไม่มีเหนียวเลยว่ะตอนแรกคิดว่าราคานี้ต้องมีเหนียวนะไม่มี นี่เบคอนพอไหมคุณว่าพอไหมหรือเอาเกี๊ยวอันนี้หน่อย
พอแล้วเนี่ยกำลังดีแล้ว
เขามีน้ำจิ้มหมด3แบบนะเมื่อกี้แจ่วมะขามใช่ไหม
ใช่
อันนี้แจ่วน้ำปลา แล้วก็มีเป็นน้ำจิ้มสุกี้รู้แจ่วน้ำปลามั่ง ปึ๊บอ๋อมันจะใสกว่าหน่อย ขอชวนดี งานนี้ฟิน
ไหนลองนี้
ลองกินน้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มนี้ก่อนน้ำจิ้มน้ำปลาว่าดี
นะ
ฟินฟิน เป็นไง
เฮ้ย
เบคอนดีนะ
อืม
หอมนะ แล้วก็ไม่ได้บางเกินไปด้วยนะเฮ้ยอันนั้นอะไรวะ
ผักเหรอ
ไม่เอาขึ้นมา โอเคจริงๆเมนูเนี่ยยังไม่หมดนะผมบอกก่อนผมหยิบมาไม่หมดเพราะมันเต็มโต๊ะแล้วนะแต่ว่าวันนี้มีคนมาช่วยกินอินเตอร์โอ๊ต
จริงเปล่า
กำลังขับรถมาเพราะผมรู้สึกว่าต้องใช้นักกินจุหน่อยถ้าเกิดร้านนี้นะ
แล้ว10 โลสั่งมา10 โล
สั่งมาเลยไม่ต้องไอ้แนทอะไรเงี้ย <laughs> โอเครออินเตอร์โอ๊ตมานะ
ไป
มาดูว่าอินเตอร์โอ๊ตจะเห็นด้วยไหมว่าอร่อยเปล่าไปครับคุณแต่งตัวมาอย่างนี้ถ้าไอ้โป้งใส่สีเหลืองนี่บูดาเบสเลยนะ
ฮะ
ใครอ่ะ
มาสายครับ
อาบน้ำนานนะมึงอ่ะ
รังสิตมันร้ายไงคุณ
ลังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
เฮ้ยแต่อันนี้คนก็เยอะแล้วนะ
นี่ก็เยอะนี่ก็เกือบเต็มนะ
อันนี้วันธรรมดาคนก็เกือบเต็มนะ
อ่ะคุณไปดูคุณภาพเขานะแต่ผมจะให้คุณทายราคาว่าถ้าเกิดเน็ตเลยเท่าไหร่อ่ะคุณไปดูของเขาดีไหมอ่ะ
ลองดูลองดู
ไอโอ๊ต
กินนะหยิบมากินนะ
ฮะ
โอ้ยมึงก็ซื้อ กูให้หยิบเนื้อ
แล้วไม่กินด้วยนะ
เออโห
อ๋อพรุ่งนี้ก็ไอ้นี่เหรอบุฟเฟ่เหรอ
เพิ่ม109 บาทแต่ว่าดีกว่านี้ก็คือแบบสดเพิ่ม109 บาทกินแบบสดไม่อัน
โอ้ยคุณโป้ง
มาแล้ว
ก็มึงดูดิมือมันสั่นแล้วเนี่ย
โอ้ยคุณโป้งโอ้ยตรงนี้ผมหยิบได้หมดเลยเหรอ
ได้หมดเลยแต่เหลือให้คนอื่นกินมาก็ได้
อะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่ไอ้นัทเอ้ย
มึงนัดไอ้แนทมาปะ
กูจะถ่ายนัทมาเหรอ
ไม่เอาพอประมาณนะ
เอาหลายๆอย่างดิเฮ้ยนี่มาปุ๊บเล่นใหญ่เลยเว้ย มาสายมันตลกใหญ่เลยเว้ย
นอนเต็มนอนเต็ม
เฮ้ย
มันจะนุ่มเท่าร้านคุณไหมเนื้อ
เล่นไหมเล่นไหม
เล่นไหม
อย่าร้านกูผ่านเลยเล่นไหมเล่นไหมเล่นร้านนั้นไหม
ช่วงนี้เขากำลังดังด้วย
อะไรเจนเทิลอะไรนะ
อันนั้นไม่ได้ยิง ad นะแต่เห็นเรื่อยๆเลยอะ
ไอ้เหี้ยแม่งเก่งว่ะทำการตลาดเก่งนะ
อุ้ยโหเต็มเลยคุณ
ฮะ
นู่นนี่นั่นเต็มเลย
เอาคุณหยิบเลยอยากกินอะไรหยิบ
เฮ้ยดีว่ะดีว่ะ
แต่เบคอนเขาทำเอง ที่เหลือไว้เขาอื่นบ้าง
เอาอันนี้ไม่ได้
เอาไปคืน
อ๋อ เห็นบอกว่าหยิบได้เลย
เฮ้ยมันมาสายมันตลกเว้ยเดี๋ยวหลังให้มันมาสายดีแล้ว
นอนเต็มนอนเต็ม
นอนเต็มนอนเต็มดีนะ
โอ้สุดยอดหลากหลายนะอันนี้คือไม่ใช่มีแค่ปิ้งย่างนะ
ไหม นี่คือแจ่วฮ้อน
อันนี้ผมสั่งไปอีกเพียบเลย
คืออาหารอีสานไม่อั้นด้วยประมาณกี่รายการ80 รายการสั่งได้แล้วก็มีพวกหมูเนื้อนิดๆหน่อยๆ
ดีเว้ยดีเว้ย
คุณภาพดี เดี๋ยวให้คุณกินสัก 2-3 คำผมจะให้คุณทายเพราะว่าผมบอกก่อนนะว่าหน้าร้านไม่ได้มีราคาติดนะถูกไหม
อ่ะ
เพราะเป็นป้ายใหญ่ๆเฉยแล้วเมื่อกี้ผมเอาเมนูเขาทิ้งไปเดี๋ยวให้โอ๊ตทายว่าถ้าเกิดหมดนี่นะ1 ชั่วโมง 45เนี่ยให้ทายว่าราคาประมาณเท่าไหร่โอเคไหม
จำกัดเวลาที่1 ชั่วโมง 45 นาทีโอเค
45 โอเคให้คุณชิมก่อนเพราะว่าคุณกินคุณภาพเนื้อก่อน หลากหลายไหม
ให้กูกินอันนี้กินอันนู้นเป็น <laughs> มาสายหน่อยใช้ยับเลย
คือถ้าเกิดเป็นสายผมอะกินดื่มนะ แม่งฟินอยู่นะ
โอ้ผมว่าสายดื่มนี่เฟี้ยว
ใช่ป่ะ มันแบบกับกงกับแก้มอะไรอย่างเงี้ย
ปิ้งย่างก็ใช่อันนี้ก็ใช่
แจ่วฮ้อนอีกมีไหมแถวบ้านคุณมีร้านงี้ไหม
ไม่มีเลย
เคยกินอย่างงี้ไหมมีไหม
มีแยกกันอันเนี้ยแยกอันนี้ก็แยกอันมี
ผมว่าเคยกินไอ้สมัยโคขุนนะคุณเคยไหมมีไหม
เฮ้ยผมเคยกินร้านหนึ่งอะไรติดอะไรทุกอย่างอ่ะอยู่แถวแถวไอ้เมงจ่ายอ่ะ เรียบด่วน
มันดีว่าเปล่า
ติดอะไรนั่งนึกว่าติดอะไร
ติดอะไร ติดไฟแนนซ์มั้งกูว่า อันนั้นคือติดใจ
หมูก็เหม็นหืน
เฮ้ยติด
ติดลมอ่ะติดลมเขา
อ๋อติดลมอ๋อติดลมโคขุนเหรอ
พี่หมูก็เหนียวน้ำจิ้มเหม็นหืน
ไดเอท มึงไม่เข้าใจเหรอเออไดเอทมันเอทมันก็เหนียวหน่อย
<laughs> ตอนนี้ก็กระจายไปหลายสาขาแล้วละมั้ง
ปิด
ดี
แต่เนื้อเขาไม่เหนียวเลยนะ
อันนี้ผมว่ากินได้เลยเฟี้ยว
ตอนแรกมองแบบไขมันไม่เยอะนึกว่าเหนียวไงอ่ะงี้ดีกว่าไม่ต้องรีวิวแล้วเพราะเรารีวิวไปแล้ว
ครับ
คุณทายเลยขอแบบเหมือนคุณเล่นหวยเลยแทงทีเดียวพอ สมมุติถ้าหมดนี่นะยังไม่รวมเบียร์
อ๋อมีราคาแบบรวมเบียร์
อันนี้รวมแค่เครื่องดื่มก็คือมีพวกน้ำอัดลมกับน้ำหวาน ตัดเบียร์ทิ้งไปก่อนคุณว่าเท่าไหร่เอาแบบสัตว์จริงนะไม่ได้โกหกนะเขาไม่รู้คุณว่าเท่าไหร่เอาแบบสัตว์จริงคุณไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้
ผมเดินมายังไม่เห็นป้ายราคา
ไม่มีไม่เห็นเอาว่าเท่าไหร่
สัก89ถึงไหม89
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่เขาทรายผมว่าไอ้เหี้ย
โอ้ย
เขาปิดไปนานแล้วไอ้เหี้ย
คน ยุคก่อนมากเลย
โอ้ย
ให้ผมประเมินนะผมว่าอ่ะปิ้งย่างจิ้มจุ่มเนี่ยสัก
เอ้ยไม่ใช่ดิรวมกันหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ผมทีละ part ดิ
อ๋อคำนวณอ่ะ
อันนี้299บวกอันนี้อีก150 เป็นประมาณ
อ๋อ กลายเป็นเท่าไหร่
450เอา
รวมน้ำแล้วด้วยฮะ
439เอา439เลขสวยๆมันต้องประมาณนี้
เฮ้ยมันเก่งเหมือนกันนะใกล้เคียงมากเลยนะ
ใช่ป่ะ
ใกล้เคียง
ใกล้ไหมใกล้ไหม
อ่ะสมมติถ้าเกิดเพิ่มเบียร์สดบุฟเฟ่ต์คุณว่าพวกเยอะแหละ
เพิ่มเบียร์ ถ้าเพิ่มเบียร์เนี่ยไอ้พวกนี้ต้องเอาออกเลยเอาแต่เบียร์
ทำตัวเป็นไอ้โป้งไม่ได้เฮีย
ก็เห็นเนี่ยกินอยู่เนี่ยไม่เห็นจะแตะอะไรพวกเฮียนี่เลยเนี่ย
ไม่กินเลยข้าว
เท่าไหร่อ่ะ699เอา
699เหรอ เลยละเลยใช่ป่ะ
เบียร์สดเหรอเบียร์สดเหรอ
เบียร์สด
โอ้เบียร์สดก็ต้องเลยไปอีกอ่ะ 699 799
ตัวบีด้วยอ่ะ 699นะเฉลยเลย เท่าไหร่นะ อาหาร397
โอ้ยังถูกกว่าที่ผมคิดอีกนะ
ก็คือ 400ประมาณ400 397เน็ตแล้วก็เบียร์สดอ่ะเพิ่มแค่109 บาทก็จะกลายเป็นแค่506 บาท
โอ้โคตรคุ้มโคตรคุ้มนะ
ดีไหม
โคตรคุ้มนะ
ถ้าเป็นคุณ
อันนี้ผมประเมินแบบขั้นต่ำไว้เลยนะผมว่าอันเนี้ยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ย299อันนี้บวกอีก150อะไรเงี้ย
ก็ถือคุ้มค่าไหม
โคตรคุ้มมาทีเดียวจบๆเลยก็คือใครผู้ชายชอบกินปิ้งย่างผู้หญิงชอบกินอาหารอีสานแซ่บๆคุณมาด้วยกันได้เลย
ส้มตำ จบเลยแล้วคุณมากับใคร
นะ มา <laughs>
โอเคครับแต่เราดื่มตอนนี้คือเราดื่มยาวๆนะก่อนที่เราจะซีเลงกันไปว่านี้นะครับเดี๋ยวให้เจ้าของร้านฝากร้านสักทีนึงนะเจ้าของร้านก็ตอนนี้มาดื่มกับเราแล้วนะครับ <laughs> ให้พี่ตีฝากร้านหน่อยแต่กล้องก็เริ่มมือสั่นแล้วคุณดู <laughs> เจอบุฟเฟ่ไปไง <laughs> เดี๋ยวให้พี่ตีนะเจ้าของร้านนะฝากร้านเต็มๆสักรอบหนึ่งครับลุยเลยครับ
ได้ครับ ก็ฝากร้านแจ่วเฮงแจ่วฮ้อนไปด้วยนะครับ ตอนนี้ทำเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ราคา 397 บาทเน็ตแล้วนะครับ ไม่มีบวกอะไรเพิ่มแล้ว นอกจากถ้าคุณจะบวกเบียร์บุฟเฟ่ เบียร์เพิ่มอีก 109 บาท ทานได้1ชั่วโมง 45 นาทีครับ อยู่ที่รังสิตครับ ขอบคุณมากครับ
เปิดปิดวันไหนมีวันปิดไหม
ไม่มีวันปิดครับ เปิดทุกวัน
เปิดกี่โมง
5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มครับ
แล้วว่าถ้าเกิดศูนย์มา walk in ได้เลยไหมหรือต้องจองหน่อย
Walk in ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามาหลายคนก็ทักเข้ามาจองได้ครับ
ใน Facebook แล้วกันนะ
ใน Facebook
เดี๋ยวขึ้น Facebook ให้นะ
ได้ครับ
โอเคครับแค่นี้เลยไหม
เปิดทุกวันไม่มี
แก้วซิ
เปิด
อ๋อ
บอกไปแล้ว
แก้วซิ
ลืมไปว่ะ
แก้วซิ
คอนเซปต์ของเพราะว่าใส่ตั้งแต่5 โมงแล้วไง โอ๊ต
หมดเลย
มาโอ๊ตเอ้ยจะได้กินวะ
อ่ะ
ไปครับไปครับเอ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแต่กล้องมันจะเนียนว่ะ
เอ้ย
เอ้ยไปครับหมดเลยนะไป อย่าแผ่วอย่าแผ่วคอมเมนต์เยอะนะครับผมชวนเฮยงไหมเหลือเยอะเลย <laughs> เจอคลิปหน้าครับ